สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้ม กกอกนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็กำลังจะเอาลงเนาะ คันนี้ ทั้งคันนะคะ หนึ่งหมื่นกว่าบาทนะคะลำมันนะคะ ลำมันเป็นราคานะคะ ไม่ไม่อันมันจิมันมีเหตุการณ์ที่แบบว่าสามบาทห้าสิบแล้วเขาก็เขาก็ตัด เขาก็ก่นขายเลยนะแล้วมันก็ไม่เหลือลำมันปลูกต่อได้แบบนี้ เจ้าของสวนเขาเขาเล่ามาเนาะ ว่า เร่งเอาราคาเนาะ <laughs> ทีนี้ทีนี้ลำมันจะปลูกต่อไม่มีเพราะมันก็แห้งตายก่อนเนาะ ลำละสามบาท แปดสิบ นะพี่น้อง ลำมันอันนี้มันอันถือว่าเป็นไม่ได้ใช่ลำมันสวยนะ แต่ราคานี้นะคะ คือมันมันไม่มีแล้วจริงๆนะคะ อันนี้เป็นพัน พันอะไรนะช่างตั้ม เกษตร นะ มันจะมีแป้งเนาะ เกษตรศาสตร์ พันธุ์นี้แป้งดี บรรทุกมาก็ ทั้งหมดสี่พัน สี่พันลำนะ คูณไปพี่น้องบาทนี้ ลำละนะ สามบาทแปดสิบตังค์แพงกว่าหัวมันอีกนะคะ เฮ้ยผู้ใดเว่าขวัญ เฮ้ย เดี๋ยวเราเอาเอาลงตรงนี้แล้วก็จะตัดเนาะตัดแล้วค่อยเอาใส่กระสอบแล้วค่อยขนไปที่ ที่สวนนะคะที่สวนที่จะปลูกเนาะมันก็ห่างกัน ห่างกันไม่ไม่เยอะนะคะ น้องเจ้าคุณเลี้ยงวัวนะคะดู มันเลี้ยงวัวแล้วมันไปเล่น นี่ เด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว สวนมันเราจะอยู่ฝั่งโน้น นะ ถ้าทำจริงๆก็ประมาณ สามสิบกว่าไร่นะคะถ้าทำไหวเนาะ แต่ที่เราปลูกมานี้ก็ประมาณห้าไร่แล้วนะคะที่ปลูกก่อนหน้านี้น่ะ นี่ก็จะมาลงอีก ลงเรื่อยๆนะคะ คือไม่นับของโอเมื่อกี้ผัด เพราะว่าแต่ละแต่ละลำนี้คือเราต้องนับทวนอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ละลำนี้สามบาทแปดสิบนะสี่บาทนะเอาพี่น้อง เจ้าคุณมันเข้าไป นี่แล้วนี่ เหยียบข้าวโพดแล้วนะ โอ้เบิ่งควายเบิ่งงัวกับบุกุ้มบะนี่ ไล่ออก เออมันปลูกข้าวโพดแล้วนะน่ะน่ะ สำหรับ ข้าวโพด เราก็ขึ้นแล้วนะ กำลังขึ้นเนาะ ส่วนเอ่อแปลงนู้นก็จะเป็นพันธุ์ข้าวเหนียว แปลงนี้จะเป็นซูเปอร์สีเหลือง นะคะ ก็ ขึ้นเฉพาะตรงที่มันมีน้ำเนาะ เราไม่ได้ปล่อยน้ำลงมา ฝั่งนี้หญ้าขึ้นเยอะมาก ส่วนเนาะ ฝั่งนู้นก็จะปลูกหญ้า หญ้าหวาน หญ้า แพงกูล่านะ เจ้าคุณเลี้ยงวัว ถึง เทศกาลทำนาก็ คงต้องทำนานะ นี่นะ สิเฮ็ดแตกอยู่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย คิดเบิ่งก่อน เฮ็ดบ่เฮ็ด <laughs> ปกติก็ให้เขาเช่า นะ แต่เห็นช่างตั้มบอกว่าจะทำเองก็ดูก่อนนะคะ ดูสถานการณ์ก่อน มันจะรอดไหมนะ ไม่เคยทำนาเองก็ไม่ได้ข้าวกินนะพี่น้อง <coughs> ไม่ไม่ได้มีเวลามาดูแล ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลงแค่นี้ค่ะ